ถ้าหากว่าพวกคุณกำลังมองหาการผจญภัยสุดมัน หรือการสร้างสุดแสนจะอลังการ ที่นี่คงไม่มี เพราะที่นี่มีแต่ความโกลาหล วุ่นวาย เพราะนี่คือการผจญภัยในโลก Minecraft หนึ่งร้อย วันของพวกเรา ไปดูกันเลย
Episode ที่หนึ่งยาฮู
เริ่มต้นมาวันแรกก็ต้องเริ่มจากการตัดไม้ก่อนใช่ไหมล่ะ ก็นี่มัน Minecraft ซึ่ง biome ที่พวกผมเกิดมันไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่ พวกผมเลยคิดว่าจะย้ายกันนะนะ การที่จะออกจาก biome บ้านี่โคตรจะลำบากเลย เพราะเดินไปแป๊บๆก็หลงกันอีกแล้ว ก็ต้องเดินหากันใหม่อีกอะพอเดินไปสักพักก็หลงกันใหม่อีก โอ้ นี่ Minecraft นะโว้ย
ไปข้างล่างมีฐาน
เฮ้ยพี่อย่าผลักกูสิ ไอพี่เหี้ยเกือบตายเด็กเหี้ย
เดิมทีแค่หลงป่ามันยังไม่พออีกอะยังจะมาแกล้งกันอีก และคือกว่าจะขึ้นมาข้างบนได้ก็เล่นเอาซะมืดเลย ขึ้นมาแล้วไง ก็หลงกันอีก ก็ต้องหากันอีกเหมือนเดิม แล้วยิ่งเป็นตอนกลางคืนด้วย โคตรอันตรายเลย แหมเช็คเป็นพี่ที่แสนดีจริงๆเลย ผมไม่ยักกะจำได้ว่า Minecraft เวลาตอนกลางคืนในป่าเนี่ยมันจะน่ากลัวอะไรขนาดนี้ เดินไปทางไหนก็มีแต่อันตราย นั่นดิ ดูสิ เดินแป๊บๆเจอ monster อีกแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกจากป่าวะเนี่ย อย่าว่าแต่ร้อยวันเลย แค่มังกรจะได้เห็นหรือเปล่า แค่นั้นแหละ และในที่สุดผมก็หลุดออกมาจากป่า แล้วก็บังเอิญไปเจอโจทย์เก่า
พี่มึงมานี่พี่
แต่ผมก็ต้องห้ามใจตัวเองไว้ไม่ให้ฆ่านาง เพราะในคืนนี้พวกผมต้องใช้ประโยชน์จากการกันก่อน ก็ดูสิ เดินไปทางไหนก็มีแต่ระเบิด ตู้ม ตาม แทบจะไม่มีที่ให้เดินน่ะ ขืนฆ่ากันตอนเนี้ย ก็คงไม่มีใครรอดแน่เลย หลังจากที่พวกผมหนีตายจากข้างบนมาได้ พวกผมก็ได้ทำการพักรบกันก่อน แล้วก็หาที่พักโดยการใช้รูที่อยู่ใต้ถ้ำอีกที แม่กลับมาเล่น Minecraft ทั้งทีก็ยังต้องมานอนในรูอีกนะ ช่วยไม่ได้อะ เช้าวันต่อมาพวกผมได้ออกไปจัดการ Enderman ตัวที่เห็นกันเมื่อคืนนี้
มึงจะวิ่งอ้อมต้นไม้กับกูทำไมเนี่ย เฮ้ยมันตีเบาจังอะระดับอะไรเนี่ย เบาเหี้ยอะไรกูจะตายละเฮ้ยดอบ
ใช่แล้วการที่จะตีมังกรได้มันก็ต้องใช้ดวงตาของเจ้าพวกนี้ใช่ไหมล่ะ เก็บไว้ตั้งแต่วันแรกๆอะดี เชื่อผมเถอะ เอาล่ะ มันถึงเวลาที่พวกผมจะได้ออกจากป่าบ้านี่สักที เมื่อไหร่จะมีบ้านกันเนี่ย มันก็จะเข้าวันที่สามอยู่แล้วนะ แต่พูดไม่ทันไร เดินไปแป๊บๆ ก็เจอทำเลที่หนึ่งที่พวกผมถูกใจกันมากเลย
ฟ้าสีครามสดใส
หลงอีกแล้ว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 กูอยู่ไหน
หลังจากที่เดินตามหาเด็กหลงเสร็จ พวกผมก็ได้ทำการเคลียร์ไม้เพื่อจะเอาไม้พวกเนี้ยไปทำเป็นบ้าน ซึ่งทำเลที่พวกผมคิดจะสร้างบ้านกันก็คือกลางทะเลสาบนี่ แค่คิดก็เท่แล้วใช่ไหมล่ะ การที่จะสร้างบ้านได้มันก็ต้องมีเกาะก่อนใช่ไหมล่ะ ซึ่งพวกผมก็ต้องการให้เกาะมันอยู่ตรงกลางของศูนย์กลางบึงนี่พอดี พูดอะไรวะ
ตรงนี้มันกลางปะ
ขย ขยับไปอีกขยับไปฝั่งนู้นอีก
ตอนนี้เหรอ
ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังอีก ประมาณนั้นแหละ ผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้ว <laughs> กูสาดเตรียมของมาหน่วยกู้ชีพอะ
เฮียกูจะรั่ว
หลังจากที่ผมช่วยชีวิตคนใกล้จมน้ำเสร็จ ผมก็ได้ทำการมาขยายเกาะต่อ แต่ก็เจอตัวป่วนนะนะ
อะไรรู้มากเลยมันมันติ
เฮ้ย ลงไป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  ลงไปลงไป เบียดมันเบียดมัน ลงไปลงลง
เออตีมันตีมันตีมันทุบทุบ
ลง อุดมันอุดมันอุดมันอุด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 มันไม่ยอมมุดอ่ะ
ทุบทุบ
เฮ้ยมันลงไปแล้วอุดแม่งเลยอุดแม่ง
ลงไปทางเฮ้ยเฮ้ย
หลังจากที่พวกผมรังแกซอมบี้เสร็จ เออผมหมายถึงกำจัดตัวป่วนเสร็จ ผมก็ได้ทำการขยายเกาะต่อ จริงๆนะ เช้าวันต่อมาผมได้ออกเดินหาถ้ำเพื่อจะได้เอาแร่มาใช้งาน แต่ก็ไม่เจอกับถ้ำอะไรสักอย่างเลย เจอแต่ถ้ำอะไรก็ไม่รู้ของมัน แค่เดินไปแป๊บๆก็ตันซะละ ผมเลยมาช่วยตัวเองด้วยการขุดถ้ำเองดีกว่า ดูมีอนาคตกว่าเยอะเลย ดีกว่าไปเดินหาถ้ำโง่ๆนั่นซะอีก แต่ผมก็ได้แค่เหล็กสี่ก้อนกลับบ้านอะนะ ขุดไปตั้งเยอะได้แค่นี้แหละ ดวงอะไรจะขนาดนั้น ระหว่างทางก็แวะคุยกับคนแปลกหน้านิดหน่อย ก่อนที่พี่สาวผมจะไม่เห็นว่าผมคุยกับคนแปลกหน้า
พี่เบลเป็นผู้หญิงที่โคตรโหดเลย
ช่างเป็นพี่สาวที่แสนดีจริงๆเลย ด้วยความว่างผมเลยมาว่ายน้ำเล่นใต้บ้านตัวเอง
เอ้ยนี่ไง
โอ้มันสวยมากเลยเนี่ย เฮ้ยอุ้ยตรงนี้มันโผล่ตรงนู้นด้วย ว้าว
ข้างล่างมีนี่
เฮ้ยมันเป็นทางเชื่อมนี่หว่า
หลังจากหลั่นล้าเสร็จแล้วผมก็ได้กลับมาทำงานผมต่อ การเป็นขี้ข้าของพี่สาวผมนั่นแหละ <laughs> ขี้เกียจแล้วมา ทำงาน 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 ท อ้อแล้วผมก็ได้ทำฟาร์มสัตว์เล็กๆของผมอยู่ด้านหลังด้วยแหละ สวยใช่ไหมล่ะ แล้วผมก็จับสัตว์มาได้นิดหน่อยก่อนที่มันจะมืดอะนะ พวกไก่พวกหมูอะไรเงี้ย แต่ยังหาวัวไม่ได้เลย เช้าวันต่อมาผมได้ออกมาเคลียร์ป่ารอบๆบ้านผมออก เพื่อไม่ให้ monster มันแอบซุ่มโจมตีเราได้อะนะ โอ้ผมลืมบอกไปว่า Minecraft เซิร์ฟนี้พวกผมไม่ได้เล่นกันแค่สองคนนะ ยังมีเพียบเลยแหละ คนนี้มีหน้าที่หาแร่ครับผม
น้ำเห็นอีกข้างล่าง
พี่เห็นได้ไงวะ
นั่นน่ะ
เออมองจากข้างบนก็เห็นนะจริง
ผมมองไม่เห็นนะผม
แต่ว่าลงไปแล้วมอง
นั่นน่ะ
มุดไม่ได้อะ
น่ะ
ไม่เห็นเลย
มันเห็นได้ไงวะ ขนาดผมมาดูย้อนหลังผมยังมองไม่เห็นเลย หรือกูตาถั่ววะเนี่ย
ปลาตอดปลาตอด
ตาต่อ
ปลาตอด
ตรงนู้นก็เหล็กนั่นน่ะตรงนู้นก็เหล็กนี่เนี่ย
พี่เห็นได้ไงวะ
หลังจากที่ไร้สาระเสร็จแล้วผมก็ได้ออกมาตามหาสัตว์ต่อ เพื่อจะได้เติมเต็มฟาร์มของผม แต่ดูเหมือนเจ้าพวกนี้จะไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับผมสักเท่าไหร่
ไอ้แกโง่
ไอ้แก่พวกนี้มันดื้อจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆเลยนะ ระหว่างทางนี่โดนอะไรมาบ้างก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย หลังจากทะเลาะกับเจ้าพวกนี้เสร็จผมก็ได้กลับมาตกแต่งฟาร์มผมต่อ
อะไรอะ วิดีโอพาร์ท ฟอร์เชน
เฮ้ยเหี้ย ตื่นมามันจ้องหน้ากันไอ้เหี้ย
ว่า
สองรอบมาอ่ะพี่
แล้วก็ทำอย่างนั้นวนไปเรื่อยๆ หลังจากเบื่อจากการจับสัตว์แล้วผมก็ได้ทำการมาเคลียร์หน้าบ้าน พอเห็นแล้วเครื่องเขื่องไอ้บันไดไม้นั่นน่ะ ผมตั้งใจทำให้ทางเข้าเป็นธีมแนวลึกลับ เพราะว่าบ้านเรามันอยู่ตรงกลางบึงอ่ะ มันดูลึกลับดีอ่ะ อันที่จริงไม่มีอะไรหรอก ผมแค่อยากทำเฉยอ่ะ
ไม่ทำยังไง
ชีวิต ทำไมต้องทำหายบ่อยอ่ะ
พี่บีมดูยังอ่ะ
ดูแล้วพี่จะถามว่าทำไมแกทำงั้น
ก็แค่อยากให้บ้านมันดูลึกลับอะเพราะมันเป็นตรงแอ่ง แค่นั้นเลย
ครับยังไงจ๊ะ
ที่จริงแล้วไม่มี
หลังจากตกแต่งหน้าบ้านเสร็จแล้ว ผมก็ได้มาหาลาวาเพื่อจะทำเป็นประตูเนเธอร์ อย่างน้อยคลิปนี้ผมก็ต้องไปนรกให้ได้วะ โชคดีที่แถวบ้านมีบ่อลาวาอยู่พอดี มันเลยทำให้ผมง่ายต่อการทำประตูเนเธอร์
ทำไมไม่รู้
ผมใช้รูหน้าบ้านในการทำเป็นประตูเนเธอร์นะครับ เพราะว่า
แอบลง
มันมองง่ายดีอะ
แตกแล้ว
เย่ประตูเสร็จแล้วเด้อ
หลังจากที่ประตูเสร็จก็ได้เวลาเตรียมตัวในการบุกเนเธอร์ครั้งนี้ เริ่มจากโต๊ะ enchant ก่อนเลย
พรัมพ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 ัม
ไม่เปิดทำไมเสียเวลา
เออเปิด
พัมพัมพัม
โอ้โอ้ย
ไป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 
เปลือง เปลืองกรอบอีก
แต่ดูเหมือนที่ตั้งประตูของพวกผมจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะมันเป็นป่าที่ค่อนข้างอันตรายเลยแหละ มีเจ้าหมูบ้านั่น แล้วก็แถมรกอีกต่างหาก พวกผมได้ทำการเซฟพิกัดจุดประตู เพื่อจะได้จำทางกลับบ้านได้ กันหลงไว้ก่อนนะนะ เพราะมันรกมากเลย
เออปล่อยเอเลี่ยนมันหลงนี้แหละ ฉันคือเอเลี่ยน
ระหว่างเดินทางก็ได้เจอกับเจ้าถิ่นนิดหน่อย
อุ้ย มันทะลุกาดเหรอ
ไม่
หมูโง่
ตีไม่เข้ามันตีไม่เข้านี่หว่า
พี่พี่ อุ้ยเหี้ย พี่
แล้วก็โดนไอ้เจ้าลูกหมูนี่ป่วนตลอดทั้งทางเลย
เอ้ยพี่พิมพ์โดนหมูหมูหมูทึก
ดูมันวิ่งดิ แล้วตลอดทั้งทางก็เจอแต่มันนี่แหละ ยังกับที่นี่เป็นสนามเด็กเล่นแหละ ดูดิ เด็กเต็มไปหมดเลย
ปล่อยมันโต
และในที่สุดพวกเราก็เจอเป้าหมายของเราสักที
มันหลง
นั่นไงนั่นไงเจอปราสาทเจอปราสาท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 
ตรงไหนอะ ผมยังไม่เห็นเลย
ตามมาตามมาตามมา
ปรับ view distance แบบสุดๆแล้วนะ
นี่นี่นี่เห็นไหมข้างหน้าเลย
อันที่จริงแล้วปราสาทมันอยู่ข้างหน้า แค่ข้างหน้าเราเองนะ แต่เรามองไม่เห็นอะ คือต่อให้ใช้กล้องมันก็ส่องไปไม่เห็นอะ ไม่รู้คาบมาทำไมเนี่ย ไม่มีประโยชน์เลย พอลองต่อบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆ ปราสาทก็ปรากฏตัวขึ้น อย่างน้อยมันก็โผล่มาจริงๆฮะ
มืด
อ้าวอ้าวหัว
อุ้ย ทู
หัวติดได้นะว่าหัวติด
หัวต้องดอก หัวต้องดอกหัวต้องดอก
หัวติด
หลังจากที่ช่วยกันฆ่าเจ้า
หัวต้องดอก
Wither Skeleton ตัวนั้นเสร็จ
ได้กลับมาแล้ว
ก็ได้เข้ามาสำรวจเจ้าปราสาทนี้ต่อ
เอาเป็นตอนเป็นตอน อาบ้านเรา
แต่ก็ไม่เจอกับอะไรเลย
อ้าวตีโดนใครเนี่ยตีโดนใครเนี่ยนั่นไง
ใช่
อ่า
อ่า ใช่ครับ ผมค้าง พอผมเข้าเกมมาอีกทีหนึ่ง ก็ดูเหมือนว่าทุกคนเขาจะสำรวจไปเสร็จกันหมดแล้ว สรุป มาวันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรเลย เหลือแต่ต้องกลับออกไปให้ปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ แต่ในระหว่างทางก็เจอแต่ อุปสรรคมากมายอะ โดนดักซุ่มโจมตี
ทำทำหมวกทอง
ไปรับ
ทำหมวกทอง
โอ้เฮีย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 
ทองเก็บไว้ในกล่องแล้วอ่ะ
ทำให้หน่อย
ไม่ กูอยู่ไหนเนี่ย
แย่
เฮ้ยเจอทางละ
ต้องไปช่วยไหม
ใช่ป่าวะใช่ป่าวะใช่ป่าวะใช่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 ถูกแล้วถูกแล้ว
กำลัง กลับไป
เฮ้ยไม่ได้แดกหรอก เอาละปัญหาต่อไปคือกูจะกลับไปตรงประตูยังไง เฮ้ยคิดผิดแล้วกูคิดผิดเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
จะไปรับจะไปรับ
ปุ๊บปุ๊บจุกกูจุก ปุ๊บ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 จุกจุกกูจุกกูจุกทั้งหมู เออ
แล้วผมก็ได้ขอหน่วยกู้ภัยเพราะว่าผมหลงทางไปไม่ถูก
เดี๋ยวพี่ไปหา
ผมอยู่ตรงที่มันมีท็อตอะ
อ่า ก็เจอน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อไหร่ทีมกู้ภัยจะมาถึงอะโอ้ยช่วยด้วย
ตามข้าพเจ้ามา
ข้าพเจ้าตามมา
ข้าพเจ้าตามมา
โอ้ยถ้าพี่ไม่มาอีกนิดนึงกูตายแล้วเนี่ยเลือดเหลือไอ้นี่ครึ่งแถว
มาเราเราเราทางนี้เลย
ใช่มาทางนี้เหรอพี่
แต่ดูเหมือนคนนำทางจะพาผมหลงซะเองนะ
เฮ้ยเราอ้อมๆหน่อย
โอ้ย
หนักกว่าเดิมอีกอะมันไม่คุ้นทางเลยอะ
เสียงมาแล้วพี่นัท <laughs> ไปเร็ว
วับ วับ วับวับมือถืออะไรตอบว่าไง
ใกล้ของฟาร์มอ่ะ
ๆใช่เหรอพี่นัทใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอก็ไม่ใช่นะ อ๋อพี่จะไปเก็บขุดทองอ๋อ
โอ้ ว้ายเฮีย
เฮ้ย ที่
โอเค
ที่จริงพี่จะไปขุดทองใช่ไหม
เรากลับกันเถอะ ใช่ คิม
พี่บีม
อยู่แถวๆนี้แหละ
พี่บีม พี่
อยู่แถวๆนี้เนี่ย
เตรียมอาหารมาสักเซตหนึ่งนะพี่ เตรียมอาหาร
เนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละทางออกอ่ะ
ประตูกูอยู่ไหน
ตามมา
เออเจอแล้ว
แหมนึกว่าต้องเรียกทีมช่วยเหลือมาอีกสักคนหนึ่งซะแล้วไปติดแค่แป๊บเดียวเหมือนติดอยู่ทั้งชาติเลยคิดถึงเหลือเกินบ้านแสนรัก หลังจากที่เซ็งเกี่ยวกับเรื่อง Nether ครั้งที่แล้วผมก็ได้ทำการมาให้อาหารสัตว์ผู้น่ารักของผม ในอนาคตมันจะกลายเป็นอาหารของผมนะผมใช้เวลาไปถึงวันที่ยี่สิบไปกับการตกแต่งบ้านจัดของ แล้วก็ทำฟาร์ม และนั่นคือ ยี่สิบ วันแรกของการเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในโลก Minecraft อีก แปดสิบ วันที่เหลือจะเป็นยังไง ต้องไปดูกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ